สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักนะคะ วันนี้ก็มาเชลฟี่ค่ะ ในสวนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ มะละกอ ถึงเวลาที่จะเด็ดแล้วนะคะ ดีกว่าปล่อยให้หล่นลงไปแล้วก็ไม่ได้กินเนื้อนะคะ ตอนนี้เราก็จะเด็ดแล้วเอามาบ่ม บ่มไว้สักสองวันก็คงจะสุก แต่เป็นพรุ่งนี้มันก็จะเกินขนาดแล้ว มันจะเกินเวลาของเขานะคะ ใช้เวลาปลูกมานานนะคะ เอาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว ตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษาแปดเดือนนะคะ มะละกอต้นนี้ค่ะใช้เวลาปลูกแปดเดือนนะคะ ลูกนี้อยู่ประมาณหกเดือนนะคะ เนี่ยจึงสุก สุกแล้วค่ะลูกหนึ่งนะคะ เด็ดไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำพันธุ์แล้วนะคะ แล้วก็ลูกที่สองอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ค่ะ เริ่มเด็ดแล้วนะคะ ใช้เวลาปลูกหลายเดือน แต่ใช้เวลาเด็ดเพียง เพียงไม่กี่วินาทีนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะสวยเต็มต้นนั่นแหละค่ะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นที่สองนะคะ ต้นแรก